อันดับแรกเลยที่เจอเยอะเลยก็คือ 1 คือกลุ่มน้ำตาลค่ะ ถ้าสูงเกิน 126 ก็วินิจฉัยเป็นเบาหวาน เมื่อไหร่ก็ตามที่ถ้าเราไม่เริ่มดูแลตัวเอง ไม่คุมอาหาร ไม่คุมน้ำตาล เราก็จะมีโอกาสเสี่ยงเป็นเบาหวานได้ในอนาคต กลุ่มที่ 2 ที่เจอเยอะตามมาติดๆเลยนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มไขมันค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มไขมันเลวก็คือตัว LDL ไขมันเลวถ้าสูงจะบ่งบอกได้ว่า มีโอกาสจะมีไขมันไปเกาะอยู่บริเวณเส้นเลือด แล้วมีโอกาสที่จะเป็นเส้นเลือดตีบในอนาคต อันดับ 3 อันดับที่เจอเยอะอีกเหมือนกันก็คือค่าไตค่ะ ถ้าเริ่มสูงระดับ 1 ก็ระดับ 2 พวกนี้นะคะ ก็จะเป็นเราเรียกว่าระดับไตเสื่อมเล็กน้อย ถ้าคุมอาหาร คุมเค็ม คุมปริมาณน้ำพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นปกติได้ แต่บางคนถ้าตรวจเจอไปแล้วค่าไตสูงมากๆ อาจจะเป็นระดับ 4 ระดับ 5 อันนี้เรียกว่าไตเสื่อมระยะเกือบสุดท้ายละ เพราะฉะนั้นการรักษาก็จะแตกต่างกันไปค่ะ การตรวจสุขภาพประจำปีเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย อย่ารอให้ตัวเองป่วยเป็นโรคก่อน พอเราเจอค่าที่เกือบผิดปกติ หรือผิดปกติเพียงเล็กน้อย เราจะยังสามารถเริ่มต้นรักษาและป้องกันได้ตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ อย่างน้อยปีละ 1 ครั้งเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาตรวจกันเยอะๆค่ะ